สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 5 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 90 91 92 94 96 97 60 62 63 64 67 69 นะ 163 294 926 679 นะคะ จับคู่ก็ 4 7 7 4 6 9 9 6 7 9 9 7 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 5 กับ 8 6 กับ 9 8 0 8 1 8 2 8 6 8 9 6 0 6 2 6 3 6 5 6 8 6 9 9 8 6 8 1 5 5 8 6 6 9 3 เนาะ หรือจะ5 8 2 ก็ได้นะ จับคู่ก็ 5 6 6 5 8 9 9 8 6 8 8 6 5 9 9 5 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเด้อ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเนาะใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะ จีนกับนี่กับอีมันจะมาเหมือนกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ